To you
ขอให้ต้าห์อู๋ร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผมที่อยู่รอบผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสาธุ
เออ สาธุ
สวัสดีครับ
สุขภาพสุขภาพดีนะลูกนะ
ถูกหวยสักทีเถอะ
ถูกหวยเออ ซื้อกัน
เอ้ยเอ้ยไม่รู้ไม่รู้อันนี้ต้องตีเอง
เออ
ถ้าถูกเอามาให้
ต้องตีขนาดนี้ต้องตีกันเป็นเลข
ต้องตีเอาบางทีเขาอย่างนี้นะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
มัน กลับมันต้องกลับไงมันต้องกลับ พี่ออมฝากตีหน่อย
ลองหาจังหวะเอานะฮะกุ๊กกิ๊กไม่แต่ผมเป็นอย่างนี้จริงๆเวลาผมให้ให้เลขใครอ่ะ มันจะเสียจริงๆนะแบบว่ามันมันจะไม่ได้
มันเคลื่อนมันเคลื่อนมันเคลื่อน